ดูแลสุขภาพให้ดีก่อนไม่มีสุขภาพดีให้ดูแล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ at Healthy สถานีสุขภาพนะครับ รายการที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยใกล้ตัวที่ควรรู้ เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ นั่นเองนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของหน้าฝนแล้วทุกคนต้องใช้ชีวิตกันยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วที่จะทำให้เราเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อต่างๆ ที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับ จึงทำให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประกาศว่ามีโรค 5 กลุ่มที่พวกเราต้องระมัดระวังและก็ป้องกันตนเองนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ระมัดระวังและดูแลตนเอง จึงพาทุกท่านไปพบกับนายแพทย์พิเชษฐ์น้อยหุ่นนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลปทุมธานี ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ก็ขั้นแรกเลยเราทำความรู้จักเกี่ยวกับการเกิดโรคนิดนึงนะครับปกติการเกิดโรคเนี่ยมันจะมี 3 ปัจจัยก็คือ ตัวผู้ป่วยแต่ละคนเอง ตัวเชื้อโรคแล้วก็สภาพแวดล้อม ความเป็นฤดูฝนเนี่ยมันจะมีผลมาเกี่ยวเนื่องกับตัวสภาพแวดล้อมค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วยกับ สภาพอากาศที่แปรปรวนในแต่ละหนึ่งวันเอง ก่อนจะมีฝนตกมีความร้อน ก่อนมีฝนมีลม และตัวฝนที่มีความชื้นพวกนี้ทำให้สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะไปเจอคนไข้แต่ละคนที่มี ภูมิคุ้มกัน drop ซึ่งความจริงไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนไข้โรคที่มีโรคประจำตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ คนที่อดนอนดื่มน้ำน้อยคนกลุ่มนี้ภูมิคุ้มกันก็จะตกลงชั่วคราวได้ก็จะเสี่ยง แล้วก็ตัวเชื้อโรคเองเนี่ย ก็เจอว่าเชื้อโรคหลายอย่างโดยเฉพาะพาหะหลายอย่างเนี่ยมักมีปริมาณเพิ่มขึ้นในช่วงหน้าฝน เช่นพาหะกลุ่มนำเชื้อโรคเช่นโรคยุงลายนำเชื้อโรคไข้เลือดออกโรคฉี่หนูอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งกรมควบคุมโรคได้แบ่งโรคที่จะมากับฤดูฝนนะออกเป็น 5 กลุ่มโรคนะครับ ก็คือกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารนะครับกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับตัวยุงลายเอง ซึ่งจะมีอยู่2โรคนะครับ แล้วก็กลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อกลุ่ม โรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิส และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มภาวะสุขภาพที่เกิดขึ้นจากที่มาตามหน้าตามกับฤดูฝนเรานะครับ เช่นเรื่องของการจมน้ำการถูกไฟฟ้าช็อตเป็นต้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจแต่ละกลุ่มโรคให้ได้รู้จักกันนะครับ กลุ่มโรคแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มโรคเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจเนาะที่เราจะคุ้นๆกันดีก็กลุ่มโรคแรกเลยก็คือกลุ่มโรคไข้หวัดนั่นเองนะกลุ่มโรคไข้หวัดเนี่ยเป็นกลุ่มโรคที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสนะครับซึ่งสามารถทำให้มีอาการทางระบบทางเดินหายใจได้ตั้งแต่มีไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวไอน้ำมูกเสมหะกลุ่มนี้นะครับซึ่งกลุ่มโรคนี้เนี่ยกลุ่มโรคไข้หวัดเนี่ยความจริงเราเกิดได้ในทุกกลุ่มช่วงวัยเลยแต่ว่าเนื่องจากในกลุ่มที่เจออุบัติการเจอบ่อยแล้วก็มักจะมีอาการค่อนข้างชัดเจนก็คือกลุ่มในเด็กเล็กนะครับเพราะว่าในกลุ่มเด็กเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโอกาสสัมผัสเชื้อมากเด็กเล็กรวมกลุ่มกันเล่นกันมีการสัมผัสสารคัดหลั่งน้ำลายน้ำมูกซึ่งเป็น ส่วนที่จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อในเด็กๆจะมีการป้องกันส่วนนี้น้อยทำให้กลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะเจอโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจกลุ่มโรคหวัดได้มากที่สุดกลุ่มโรคนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับสามารถหายได้เองไม่จำเป็นต้องได้รับยารักษาอะไรที่มันจำเพาะนะครับ
ไม่ใช่
กลุ่มโรคถัดมาที่จะรุนแรงมากขึ้นหน่อยก็คือกลุ่มโรคไข้หวัดใหญ่นะกลุ่มโรคไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยก็เป็นกลุ่มโรคที่มีอาการเด่นชัดไปในเรื่องของตัวไข้แล้วก็มีเรื่องของการปวดเมื่อยตามตัวอาจจะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเช่นมีไอมีน้ำมูกได้บ้างซึ่งกลุ่มโรคไข้หวัดใหญ่เองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือจะมีกลุ่มคนที่มักจะเจออุบัติการณ์ว่าโรค เนี่ยเจอได้ทุกกลุ่มวัยแต่ว่าโรคบางกลุ่มคนอาจจะมีเรื่องของความรุนแรงที่มากกว่าเช่นในกลุ่มเด็กที่อายุต่ำกว่า2ปีหรือผู้สูงอายุคนไข้ที่ป่วยมีโรคประจำตัวกินยากดเกี่ยวกับภูมิทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงเช่นคนไข้เบาหวานคุมไม่ดีคนไข้กินยากดภูมิคุ้มกันพวกนี้ก็อาจจะทำให้เรื่องของไข้หวัดใหญ่มีอาการที่รุนแรงจนถึงอาจจะบางคนอาจจะเป็นแค่มีไข้สูงหนาวสั่นบางคนอาจจะถึงขั้นแบบลงปอดมีปอดอักเสบร่วมด้วย แต่ว่าตัวไข้หวัดใหญ่เองแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็มีเรื่องของวัคซีนซึ่งเป็นวัคซีนที่สามารถป้องกันได้เราควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะครับเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยเชื้อไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่สามารถป้องกันได้ส่วนโรคที่สำคัญอีกโรคหนึ่งคือกลุ่มโรคปอดอักเสบซึ่ง กลุ่มโรคนี้ก็จะล้อๆคล้ายๆไข้หวัดใหญ่นะครับก็คือจะเป็นในกลุ่มเด็กเล็กหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันมีปัญหา อาการก็จะเด่นชัดไปในเรื่องของการหอบเหนื่อยหายใจ ระบบทางเดินหายใจแย่ลงนะครับแล้วก็อาจจะมีไข้สูงร่วมด้วยคนไข้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ต้องได้รับการดูแลรักษาในโรงพยาบาลนะครับ สำหรับในกลุ่มโรคที่2กลุ่มโรคที่เราจะติดต่อทางเดินอาหารเนี่ยมันก็มีได้ 2-3 กลุ่มโรคหลักๆนะครับแล้วก็จะแวะได้ว่าถ้าโรคที่มากับตัวการติดเชื้อเลยนะเราก็จะเจออยู่2โรคก็คือโรค ท้องเสียถ่ายเหลวเฉียบพลันธรรมดาหรือว่าโรคอุจจาระร่วงพวกนี้ก็คือเกิดจากการที่เราได้รับเชื้อซึ่งส่วนใหญ่มากับอาหารนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ก็เป็นช่วงที่มีการกระจายของเชื้อกลุ่มโรคนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นการบริโภคอาหารบางอย่างที่ปรุงไม่สุกไม่สะอาดหรือมีการทิ้งค้างทิ้งข้ามคืนพวกนี้โดยเฉพาะพวกของน้ำดื่มอะไรพวกนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับส่วนอีกกลุ่มอีกโรคหนึ่งไม่ใช่ตัวพิษจากตัวเชื้อโรคโดยตรงแต่เป็นพิษที่เกิดขึ้นจากตัวเชื้อโรคเป็นทางอ้อมมากกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มโรคกลุ่มอาหารเป็นพิษนะครับเพราะว่าพวกนี้อาการเด่นๆของกลุ่มอาหารเป็นพิษคือจะอาเจียนเยอะแล้วก็อาจจะมีถ่ายเหลวร่วมด้วยทั้ง2กลุ่มโรคในทางเดินอาหารเนี่ยกลุ่มเกิดขึ้นได้ก็จะเป็นกลุ่มของเด็กเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะว่าถ้าเป็นกลุ่มอาหารเป็นพิษเนี่ยมักเจอเป็นกลุ่มคนเช่นกินอาหารร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นชั้นเรียนในกลุ่มนี้เพราะว่ามักจะเป็นอาหารที่ทำปริมาณมากและมีการปนเปื้อนกินกันหลายๆคน หลักการดูแลกลุ่มโรคนี้ก็เหมือนกันก็คือดูแลรักษาตามอาการมีการให้สารน้ำให้เพียงพอถ้ามีการปวดท้องมีไข้ก็ให้ยาบรรเทาอาการนะครับแต่ว่าในกลุ่มเด็กที่เป็นห่วงมากหน่อยก็คือในเด็กเล็กเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสารน้ำในร่างกายของเด็กจะมีความไวมากเช่นเด็กจะช็อกได้เร็วกว่าผู้ใหญ่อะไรพวกนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กก็คือเป็นกลุ่มอ่อนกลุ่มที่มีความไวต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคกลุ่มนี้ก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ทำร้ายคนอื่น ก็เลยบอก สามีของเขาว่า ไม่มีมนุษย์ที่ไหนใส่ถุงแล้วก็ให้แจ็คกลับลงไป ถั่วฝักยาวยาวมะเขือ อย่ามาจับผักฉันนะ จับ
กลุ่มโรคที่3โรคติดต่อนำโดยยุงลายหลักๆที่เจอในประเทศไทยเรา2โรคก็คือกลุ่มโรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งกลุ่มโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็เป็นโรคประจำพื้นถิ่นของประเทศไทยเราเลยกระจายทั่วทุกภูมิภาคแล้วก็สามารถทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้ในทุกช่วงวัยเหมือนกันแต่ว่าอุบัติการที่เจอบ่อยหน่อยก็คือจะเป็นกลุ่มเด็กเหมือนกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าในกลุ่มเด็กเองเนี่ยคือการดูแลป้องกันตัวเองจะค่อนข้างเกิดได้น้อยแล้วก็ในเรื่องของ การที่มีจัดเรื่องภูมิที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของอาการแสดงที่จะเด่นชัดในเด็กอาจจะมีไข้สูงหรือว่าเข้าสู่ภาวะช็อกได้เยอะกว่าในผู้ใหญ่เพราะว่าเหมือนที่พูดไปตอนต้น เรื่องสารน้ำในร่างกายของเด็กอะไรพวกนี้ครับจะมีความไวมากกว่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นโรคไข้เลือดออกเองก็เป็นกลุ่มโรคหนึ่งที่ในช่วงเวลานี้กำลังกลับมาระบาด เรากำลังให้ความสำคัญกับโรคอุบัติใหม่เช่นโรคโคโรนาไวรัส แต่เราอย่าลืมว่าโรคไข้เลือดออกเองเนี่ยเป็นกลุ่มโรคประจำถิ่นที่กำลังเพิ่มอุบัติการขึ้นในปีนี้ก็มาตามนัดเราเหมือนเดิมหน้าฝนก็เริ่มมีรายงานเคสเสียชีวิตแล้ว แล้วก็มีรายงานจำนวนเคสที่นอนในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกโรคหนึ่งก็คือโรคชิคุนกุนยาซึ่งนำโดยโรค ตัวพาหะก็คือไข้ ยุงลายเช่นกัน โรคนี้ความรุนแรงภาพรวมเนี่ยจะน้อยกว่าไข้เลือดออก แต่ว่าความเด่นของเขาคือกลุ่มไข้ กลุ่มอาการปวดข้อ อาจจะมีอาการอื่นเช่นตาแดงมีผื่นตามตัวได้บ้างนะครับ ซึ่งโรคนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเข้าจะไม่มีภาวะที่น่ากลัวคือภาวะช็อกเหมือนไข้เลือดออก ทั้งตัวชิคุนกุนย่าเองนี้ก็คือยังไม่มีวัคซีนป้องกัน การป้องกันที่ดีที่สุดคือเรื่องของการป้องกันยุงลายกัด ขอย้อนกลับไปที่ไข้เลือดออกนิดนึงนะครับ ตัวไข้เลือดออกเนี่ยปัจจุบันประเทศไทยเรามีวัคซีนแล้วนะครับ เป็นวัคซีนไข้เลือดออก แต่ว่าการจะฉีดวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอเป็นรายๆไปนะครับ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดข้อบ่งชี้อยู่เหมือนกันนะครับ โรคติดต่อที่สำคัญในช่วงฤดูฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นโรคที่มากับการอยู่กับน้ำนะครับ ที่อยากจะพูดสำคัญเลยโรคหนึ่งก็คือเรื่องของโรคฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสนะครับโรคนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆก็คือ การที่เราต้องไปเหยียบน้ำย่ำน้ำแช่น้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ มีบาดแผลเปิด มีรอยแผลเปิดที่บริเวณที่อยู่ในน้ำที่แช่น้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติการจะไปเกิดกับใคร อุบัติการก็จะไปเกิดคนวัยทำงานที่อยู่ในช่วงของ ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรรม เกษตรกรกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะมีอุบัติการเยอะ ซึ่งเลปโตสไปโรซิสถามว่าเป็นโรคที่ รักษาได้ แต่ว่ามันจะมีภาวะรุนแรงของโรคนั้นอยู่ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตเลย คือสามารถทำให้เกิดอวัยวะล้มเหลวได้หลายอวัยวะเหมือนกัน วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือการถ้าจำเป็นต้องแช่ก็ควรมีอุปกรณ์ป้องกันการใส่รองเท้าบูทการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันหรือหลีกเลี่ยงที่จะแช่ให้น้อยที่สุด ดูแลเท้า ให้ป้องกันเรื่องของการดูแลจากการบาดแผล ยิ่งถ้ามีบาดแผลไม่ควรจะไปย่ำเหยียบเป็นเวลานานนะครับ กลุ่มที่ 5 ที่กรมควบคุมโรคพูดถึงก็คือเรื่องของภัยสุขภาพ ภัยสุขภาพในที่นี้หมายความว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เป็นภัยต่อภาวะสุขภาพของคนโดยทั่วไป ซึ่งมีหลายอันเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่เรื่องของอันแรกเลยก็คือการจมน้ำนะ อุบัติการณ์การจมน้ำเนื่องจากในเรื่องของ มีปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้น บ่อน้ำแหล่งน้ำต่างๆเนี่ย แล้วก็ช่วง ก็จะมีการโอกาสที่เราจะไปสัมผัส เช่นตั้งใจที่จะไปเล่น หรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดจากอุบัติเหตุ การจมน้ำก็เลยจะมีอุบัติการณ์การเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งกลุ่มคนที่เจอบ่อยก็จะเป็นกลุ่มเด็ก กลุ่มเด็กเนี่ยจะแบ่งเป็นกลุ่มเด็ก2กลุ่มครับ ก็คือกลุ่มเด็กที่โตหน่อย เช่นช่วงประถมตอนปลายมัธยมตอนต้นที่ตั้งใจที่จะไปเล่นน้ำกันเลย แล้วก็เกิดอุบัติการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุจมน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตั้งใจหรือตั้งใจกันหรือเล่นกันโดยที่เพ้อพลาดแล้วเกิดอุบัติเหตุ อีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือกลุ่มเด็กที่เพิ่งหัดเดินหรือเด็กเล็กเองก็ตามเนี่ยพบว่าการที่มีน้ำขังในกระมังไหซึ่งเป็นตำแหน่งที่เด็กสามารถที่จะคว่ำหน้าลงไปได้ พบว่าก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่เจอว่ามีเด็กจมน้ำโดยที่เด็กไม่ได้ลงไปว่ายน้ำเป็นการจมน้ำภายในบ้าน อันนี้ก็เป็นเนื่องจากการมีแหล่งน้ำขังตามที่ต่างๆในบ้านเรา แล้วก็ไม่ได้ป้องกันแล้วเด็กเล็กเนี่ยไม่ว่าจะคลานเดินวิ่งแล้วไปก้มไปคว่ำหน้าลงแล้วเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นตัวจมน้ำเองก็มีทั้ง2รูปแบบที่เราต้องเฝ้าระวัง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเด็กนะครับ อีกกลุ่มโรคหนึ่ง ก็คือโรคที่มาจากอุบัติการณ์การเกิด การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศคือฟ้าผ่าเองนะตัวฟ้าผ่าเองเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เราคาดการณ์ได้ยากนะว่าจะเกิดเหตุณบริเวณไหนจะเกิดเหตุเมื่อไหร่เนอะส่วนใหญ่ก็คือโรคฟ้าผ่าเนี่ย เป็นถ้าโดนใกล้ตัวมันจะมี2ประเภทก็คือ ผ่าโดนจังๆกับผ่าในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงแล้วเรามีภาวะอื่นๆผิดปกติตามมาฟ้าผ่าการที่เกิดฟ้าผ่าเนี่ยสำคัญ ฟ้าผ่าเนี่ยความสำคัญของการฟ้าผ่าคือการ เตรียมตัวมากกว่าให้เราอยู่จากห่างจากปัจจัยเสี่ยงเช่นการต้องไปอยู่ในบริเวณที่มีการ ฝนตกมีการเรื่องของฟ้าฝนฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งอันนี้อุบัติการณ์อาจจะไม่มากเท่าอีกกลุ่มโรคหนึ่งก็คือเรื่องของไฟดูดไฟช็อตที่ตามมาเนื่องจากว่าการที่มีความผิดปกติของระบบไฟร่วมกับมีการรั่วของน้ำของในกลุ่มนี้วิธีการที่สำคัญของการดูแลคนไข้ถูกไฟดูดไฟช็อตก็คือการปฐมพยาบาลการรู้จักการจัดการปฐมพยาบาลซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยป้องกันการสูญเสียที่เพิ่มมากขึ้นมีหลายครั้งที่เราพยายามจะช่วยคนไฟดูดไฟช็อตแต่ว่าคนช่วยเองก็ต้องมารับผลกระทบอันนี้ก็อาจจะฝากให้เรื่องของการดูแลแล้วก็ดูแลเรื่องข้อมูลตรงนี้อีกโรคนึงที่เราจะเจอได้เลยก็คือเรื่องของสัตว์ต่างๆเนอะ พอมีการมีน้ำฝนมีฝนมีน้ำขังมีน้ำท่วมเกิดขึ้นเนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะมีการอพยพมีการย้ายมาอยู่มาหลบมาซ่อนที่เรากลัวเลยก็คือสัตว์มีพิษเช่นกลุ่มของงูอันนี้เป็นที่เรากังวลกันมากที่สุดนะครับ ถ้าเจอสัตว์มีพิษสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือถ้าเราเจอก่อนตรวจจับได้ก่อนมีการจัดการก่อนแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นสัมผัสแล้วเช่นถูกงูกัดแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางทีมแพทย์เองอยากจะให้คนไข้หรือญาติเตรียมพร้อมก็คือพยายามสังเกตหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากได้รูปถ่ายได้ตัวงูหรือเพื่อให้ระบุในการดูแลรักษาคนไข้ได้แต่ว่าโดยความเป็นจริงก็ดูเรื่องของความปลอดภัยของคนที่จะนำมาด้วยว่าอาจจะ safe พอหรือเปล่านะครับแล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการดูแลการถูกสัตว์กัดที่สำคัญก็คือเรื่องของ การเอาคนไข้ออกจากจุดเสี่ยงก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ คือเนื่องจากตอนนี้ในเรื่องหน้าฝนเนี่ยเป็นหน้าที่เป็นหน้าปริมาณของสระน้ำที่เพียงพอเนี่ยมันเป็นโอกาสทำให้เกิดพืชพันธุ์หลายอย่างเจริญเติบโตหนึ่งในนั้นคือเห็ดซึ่งเป็นอาหารที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีหาได้ง่ายแล้วก็สามารถประกอบอาหารได้หลายอย่างแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือตัวเห็ดเองเนี่ยมันยังมีความหลากหลายมันมีทั้งเห็ดที่ก่อโทษไม่ก่อโทษให้ประโยชน์หรือว่าอาจจะเป็นพิษที่กรมควบคุมโรคได้ออกประกาศก็คือตัวกลุ่มเห็ดที่เป็นพิษเองนะครับซึ่งถ้าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่พื้นเพดูแล้วเนี่ยก็น่าจะมีแบบ มีการถูกสั่งสอนมาด้วยความเข้าใจว่าเห็ดแบบนี้ชื่อนี้มีพิษห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีคนที่ยังไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็ได้ไปเผลอไปกินตอนนี้ต้องรู้ไว้ว่า ในช่วงหน้าฝนเห็ดที่ทำให้เกิดพิษเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ พิษที่ทำให้มีผลต่อระบบทางเดินอาหารเฉยๆบางคนกินแล้วอาจจะมีแค่คลื่นไส้อาเจียนจนไปถึงพิษที่รุนแรงถึงขนาดเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจหรือระบบประสาทนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการเป็นพิษนะครับซึ่งวิธีการสังเกตนะโดยเชิงลึกเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือเห็ดที่มีลักษณะ สีดึงดูดสีชัดเจนหรือว่ารูปร่างของเห็ดเองมีรูปร่างที่ผิดปกติไปนะครับขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเห็ดกลุ่มนี้มักจะอันตรายกว่า ในเรื่องของในช่วงของฤดูฝนก็เหมือนที่เราบอกไปตอนต้นว่าฤดูฝนเป็นฤดูที่เสี่ยงต่อการจะเกิดโรคหลายอย่างเหมือนกันด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งตัวปัจจัยสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเชื้อโรคที่มันมีโอกาสแพร่กระจายมากขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจัย อย่างที่3ก็คือปัจจัยด้านตัวเราเองเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยที่น่าจะแก้ไขได้ดีหรือปรับเปลี่ยนหรือป้องกันได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลตัวเองไม่ได้ในทุกบริบทก็อาจจะมีผลในเรื่องของอาหารการกินการเลือกอาหารปรุงสุกโดยเฉพาะน้ำดื่มที่สะอาดอีกอันนึงที่เรามักจะเผลอกันก็คือน้ำแข็งนะครับตัวน้ำแข็งเองก็เป็นตัวแหล่งที่เราปนมากับน้ำดื่มปนเปื้อนเชื้อโรคมาได้นะครับการกินอาหารที่หลากหลายแล้วก็เรื่องของโรคทางเดินหายใจก็มีงานวิจัยหลายอย่างที่บอกว่าการกินอาหารกลุ่มวิตามินซีที่ปริมาณเพียงพออาจจะช่วยลดโอกาสอุบัติการณ์การเกิดพวกไข้หวัดได้นะครับตัววิตามินซีเองว่าสามารถต้านกลุ่มอนุมูลอิสระพวกนี้อาจจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถเหมือนเสริมภูมิคุ้มกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบต้องการปริมาณมากจนเกินไปมันก็มีสัดส่วนปริมาณที่เหมาะสมในการป้องกัน ที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกัน แต่ตัวคอลลาเจนเองเนี่ยข้อมูลยังไม่เห็นชัดเจนว่าสามารถป้องกันได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้ากินร่วมกันคิดว่ายังไงมันอาจจะมีประโยชน์จากตัววิตามินซีได้ชัดอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายก็ต้องระวัง เพราะว่าในประเทศไทยเราก็จะมีเรื่องของคนกลุ่มคนก็มา เรื่องของเริ่มออกกำลังกายด้วยการ outdoor การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมเรื่องของสภาพพื้น เรื่องของสภาพอากาศ โอกาสที่เราจะสัมผัสกับอุบัติเหตุก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆ ซึ่งสามารถใช้ในทุกฤดูเลยก็คือเรื่องของการพักผ่อนนะการพักผ่อนที่เพียงพอมีผลต่อการฟื้นตัวของร่างกายที่เราใช้งานมันมาทั้งวัน เพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงได้นะครับ ก็สำหรับโรคหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ความรู้กันก็คือโรคไข้หวัดเองนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่มีอุบัติการณ์สูงสุดเลยในช่วงฤดูฝนของเรา ก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมเราเปียกฝนแล้วถึงเสี่ยงต่อการเป็นไข้หวัดมากกว่าคนที่ไม่เปียกฝนหรือฤดูอื่นๆ ก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ ในช่วงที่ก่อนที่จะฝนตก มีลมพายุ มีลมแรงพวกนี้ตัวเชื้อโรคเริ่มฟุ้งกระจายแล้วนะครับ พอตัวโรคเริ่มฟุ้งกระจาย ตัวเราเองเนี่ยถ้าเราเปียกฝน ศีรษะเปียกฝน ตามเนื้อตามตัวแขนขาเปียกฝนเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิร่างกายเราเย็นลงนะครับ เมื่ออุณหภูมิร่างกายเราเย็นลง เลือดที่ไหลเวียนในทั่วร่างกายเราก็จะมีความเย็นไปด้วย พอความเย็นนี้มันถูกไหลเวียนไปที่เยื่อบุโพรงจมูก ก็จะทำให้เชื้อที่มันกระจายฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยถ้าเข้าโพรงจมูกในเราภาวะปกติ เราก็สามารถที่จะกำจัดมันได้ด้วยความแข็งแรงของร่างกายเราเอง แต่ถ้ามันมีความเย็นลงของร่างกายที่เกิดจากการสัมผัสน้ำฝน มันก็จะทำให้เชื้อพวกนี้ สัมผัสกับความเย็น และทำให้มีการเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่าภาวะปกตินะครับ เชื้อที่เพิ่มมากกว่าภาวะปกติทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะสู้กับมันไหว ก็เป็นที่มาทำให้เชื้อพวกนี้เข้าสู่ร่างกายเราและนำสู่การติดเชื้อแล้วเกิดอาการทางระบบทางเดินหายใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือตามลำดับเลยก็คือในเมื่อฝุ่นเชื้อมันฟุ้งกระจายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องตามมาคืออย่าให้ตัวเราต้องเปียกฝนหรือเปียกแล้วต้องทำให้ตัวเองให้แห้งให้ง่ายที่สุด บางคนก็แนะนำว่าถ้าเปียกฝนควรสระผมและเช็ดทำให้แห้งก็เป็นวิธีการที่ดีเพื่อลดการเป็นเปื้อนของเชื้อ แล้วก็ทำให้อุณหภูมิร่างกายเร็วขึ้นได้ดีให้เร็วที่สุดนะครับ ในระหว่างนี้ก็คือการดูแลพักผ่อนต่างๆ การใช้ความอบอุ่นช่วยก็ทำให้เรื่องของการติดเชื้อหรือการแพร่กระจายเชื้อไข้หวัดในร่างกายตัวเราเองก็จะลดลง นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่จะแพร่กระจายถูกบุคคลอื่นได้ง่ายเพราะเชื้อไข้หวัดเองเนี่ยแพร่กระจายผ่านทางสารคัดหลั่งไอจามน้ำมูกพวกนี้ ซึ่งบางทีเราจะไม่รู้ตัว ก็เหมือนกับการแพร่เชื้อกลุ่มโรคทางเดินหายใจที่กำลังระบาดในตอนนี้ก็คือกลุ่มโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 การที่เราไปสัมผัสกับสารต่างๆในที่สาธารณะเองเนี่ยเชื้อไข้หวัดเองก็ติดต่อรูปแบบเดียวกันเลยครับ ก็สำหรับโรคไข้หวัดเองจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ ทำไมคนที่อยู่ในเขตเมือง คนที่อยู่ในชุมชนที่แออัดกว่า ถึงมีอุบัติการณ์การเกิดไข้หวัดการเกิดอาการทางเดินหายใจ ได้มากกว่าคนที่อยู่ในตามชนบทตามชุมชนที่อยู่ขอบนอก หลายคนก็บอกว่าด้วยสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่ข้างนอกมันดีกว่าด้วยหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ลองย้อนมองดูบริบทสิ่งแวดล้อมของคนชุมชนเมืองกับชุมชนที่อยู่นอกเมือง การที่เหมือนที่ผมกล่าวตอนต้นก็คือตัวเชื้อเองเนี่ยพอมีพายุมีลมมีการฟุ้งกระจายของเชื้อเนี่ยการกระจายของเชื้อเนี่ยมันถูกกักอยู่ในบริเวณของชุมชนเมือง การกระจายของเชื้อเนี่ยจะค่อนข้างมีขอบเขตที่อยู่ในกระจายได้เข้มข้นมากกว่า เนื่องจากการฟุ้งกระจายในพื้นที่ที่ถูกจำกัดมากกว่า ความเข้มข้นที่มากกว่าก็ล้อไปตามกับโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายเราได้มากกว่าเช่นกัน นอกจากนี้สุขภาวะของคนในชุมชนเมืองกับคนในชุมชนที่อยู่ด้านนอก ก็จะพบว่าคนในชุมชนเมืองมักจะมีสุขภาวะที่ค่อนข้างดีน้อยกว่าหรือแย่กว่านั่นเอง เช่น เรื่องของสุขภาวะเรื่องของภูมิคุ้มกันนะ การดื่มน้ำที่เพียงพอ ความเครียด การพักผ่อนต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็มักจะพบว่าจะมีโอกาสที่จะทำให้สมบูรณ์หรือว่าพร้อมตามที่เราแนะนำกันเนี่ยเป็นไปได้ยากกว่า ก็จะมาตกเรื่องของตัวเชื้อนอกจากเยอะกว่าแล้ว ตัวสุขภาพกายของแต่ละคนเองก็ดูแย่กว่าคนที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ต่างจังหวัด เพราะนอกจากนี้เองตัว โอกาสในการดูแลตัวเองหลังจากติดเชื้อหรือว่าหลังจากสัมผัสความเสี่ยง เช่นเราเปียกฝนเราตากฝนแล้วเนี่ยคนในชุมชนเมืองจะต้องพบกับอะไร เปียกฝนเดินในที่สาธารณะ เดินในชุมชนที่เป็นแอร์ เช่น ขึ้นรถไฟฟ้าเจอแอร์ เข้าไปในสถานรถบัสเจอแอร์ หรือเข้าไปในร้านอาหาร เข้าไปในห้างสรรพสินค้าเจอแต่แอร์ ก็ย้อนกลับไปเรื่องของความเย็น มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อการเพิ่มปริมาณเชื้อ เพราะฉะนั้นคนในชุมชนเมืองเองถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงต่อการติดเชื้อพื้นฐาน เช่นไข้หวัดเองก็มากกว่าคนที่อยู่ในชุมชนต่างจังหวัดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ปัจจัยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราพบว่าคนในชุมชนเมืองเนี่ยมีความเสี่ยงหรืออุบัติการณ์การเกิดโรคติดต่อทางเดินหายใจได้มากกว่าครับ
ด้วยความรักความห่วงใยจากรายการ at Healthy สถานีสุขภาพนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูแลตัวเอง ถ้าออกไปทำงานแล้วเปียกฝนเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดผมให้แห้งนะครับดูแลสุขภาพให้มีความอบอุ่นตลอดเวลานะครับหลังจากนั้นในเรื่องของอาหารนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ไปออกกำลังกายกันนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีความแข็งแรงนะครับพร้อมที่จะต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามรับชมรายการ at Healthy สถานีสุขภาพได้ที่ STOU Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ